ครับสวัสดีครับ สำหรับ คลิปวิดีโอ ชุดนี้แล้วก็ มาชมสวนพริกครับ สวนพริกตอนนี้เจ้าของเขาก็ไปพักอยู่ครับ เราก็มาดู เขาปลูก ครับ ตรงนี้ก็ แต่ก่อนก็ปลูกแตง ก็จ่ายให้ท่านผู้ชมไป รอบหนึ่งแล้วครับ ทีนี้ พอปลูกแตงเสร็จเขาก็ ลงพริกอีกรอบนี้เขาก็สลับกันไปครับ นะครับ ใกล้จะเก็บแล้วครับ เริ่มจะออกดอกแล้วครับเยอะ นะครับดูต้นนี้ครับ ลูกดกเลย ต้นเล็ก นะครับ โอ้เยอะ เขาก็ให้น้ำเช้าเย็นครับ เดี๋ยวเรื่องวิธีการปลูก เดี๋ยวเราจะ สอบถามเจ้าของเขาให้ครับ ในคลิปวิดีโอต่อไป คลิปนี้เราก็เอามาชม ดูก่อนครับแต่ ต้นไม่ค่อยสูงครับไม่รู้พันธุ์อะไรครับเราแอบดูก่อน ตอนนี้ นะครับ รู้สึกว่าต้นเตี้ยๆครับ นะครับเขาก็ ให้น้ำโดยสายน้ำหยดครับ นะก็ ลักษณะเขาก็ การแบ่งร่อง ก็สายน้ำไปตรงกลางแล้วก็แยกซ้ายขวานะครับ ให้น้ำ แต่ถ้าเรา ไม่ ถ้าเราไม่ทำแบบแยกแบบนี้เราก็ต้อง เดินท่อยาวกว่าเยอะครับ แยกแล้วก็คลุมพลาสติก กัน แมลงใต้ดินได้ด้วยแล้วก็กัน หญ้างอก หญ้ามันออก นี่เดี๋ยวเรานี่ต่อไปเราก็จะมา สอบถามเขาว่า เขาประมาณกี่วัน ถึงได้ผลแล้วก็ตั้งแต่ปลูก จนตอนถึงตอนเก็บแล้วก็1 ไร่เนี่ยเฉลี่ยแล้วได้ประมาณเท่าไหร่ครับ ได้ผลผลิตเยอะไหม แล้วก็การลงทุนเท่าไหร่ ใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วคำนวณดูว่า คุ้มไหมครับ สำหรับท่านที่ อยากจะทำแล้วก็มีที่ดินเหลือว่างๆ สัก1 ไร่ ก็ คิดว่า สวยงามครับ อ๋อ ฝั่งนี้ข้างบนเขาก็ปลูก ด้วยครับเขาใช้สูบน้ำที่เดียวกันครับ ข้างบนไม่รู้เขาปลูกอะไรเหมือนกัน นะครับ ตรงนี้ก็ปลูกพริก แต่บางทีก็ขึ้นอยู่ที่ช่วง ราคาด้วยครับ ถ้าเราปลูกถูก ช่วงราคาเยอะก็ได้กำไรดี ก็หลายต้นอยู่ครับ เดินก็ ใช้เวลานาน แต่ตรงนี้ผมว่าน้ำเยอะไป น่าจะ นะครับ น้ำเยอะไป น้ำแช่รากไม่ค่อยได้ครับตรงนี้ โอ้จำ ครับ เดี๋ยวถ้าเราเจอ เจ้าของ เขาเราก็จะสอบถามแล้วก็ มา ชมกันครับว่า เขามีแนวคิดอย่างไรแล้วก็ปลูกแบบไหน ใช้เวลาเยอะไหม ครับนี่สำหรับเครื่อง ที่เขาสูบน้ำขึ้นมา ก็การให้ปุ๋ยก็ให้ทางนี้ครับ เนี่ยให้ทางสายยาง ให้ทาง เติมไปพร้อมกับรดน้ำ ปุ๋ยที่เขาใช้เราก็แอบดูว่าเขาใช้ปุ๋ยอะไรครับนี่ครับ เขาใช้ปุ๋ยนี่อะไรฮะ ก็เขาใช้ แร่อะไรสักอย่าง อะไรนะ ฟูไหมก็คือ นะครับเขาใช้ตัวนี้ด้วย ผลิตจากแร่ฟอไร อ๋อหินภูเขาไฟ เพิ่ม ซิเล็ก ในดินให้อยู่ ในรูปที่ พืช ดูดไปใช้ได้ พืชแข็งแรงล้มยาก ต้านทานโรคอ๋อตัวเขามีตัวนี้ช่วยด้วยเพิ่มออกซิเจนในน้ำ ในดิน นะครับ ฟูไหมตัวนี้ เนื้อภูเขาไฟเนื้อแก้ว ผลิตจากแร่เฟอร์ไล ดูลักษณะเขาผสมลงไปด้วย เราแอบดูเขา นะครับ ผสมไปในนี้ด้วย น่าจะ ผสมไปพร้อมกับปุ๋ยผมว่า เขาก็ มีเคล็ดลับมีสูตรของเขาครับเขาจะผสม ตัวนี้มันจะ ใช้อ๋อ เขาใช้รองก้นหลุมก่อนปลูก ในอัตรา 1-2 ช้อนแกงเนี่ยวิธีใช้คลุก ผสมปุ๋ยอินทรีย์อัตราส่วนเท่านี้อ๋อน่าจะ เป็นตัว สูตรลับของเขาครับ20 กิโลนะครับ สูตรลับผมก็เพิ่งจะเห็นนะครับ ว่าเขาใช้ แร่อะไรเนี่ยครับรองพื้น เขาน่าจะมีส่วนที่ทำให้ ได้ผลผลิตเยอะ นะครับเราก็แอบดู เนี่ยน้ำก็น้ำตามธรรมชาติเขาก็สูบขึ้นมาแล้วก็ รดเช้าเย็นครับนี่เครื่องสูบน้ำ ครับ ไปตามท่อ โอเคเราก็มาเจอสูตร ของลับ สูตรลับ ว่าเขาใช้อะไร เดี๋ยวเราไปดูว่าปุ๋ย เขาใช้สูตรไหนเราแอบดู อ๋อปุ๋ย ต้องมีถุงปุ๋ยส่วนถุงนี้น่าจะไม่ใช่ ใช้ผสมปุ๋ยป้องกันโรคพืช เพิ่มผลผลิตและช่วยบำบัดน้ำเสีย อ๋อตัวนี้ดูรู้ไหม โอเคครับเดี๋ยว เราก็ ค่อยถามว่าปุ๋ยเขาใช้ปุ๋ยอะไร ถ้าเจอเจ้าของครับ แต่ปุ๋ยเขาน่าจะใส่ไว้ครั้งเดียวในนี้เลยครับใน ในไหนี่แหละครับที่เขาสูบเข้าไป ครับ ก็ต่อทางท่อดูด นะครับต้องปิดก่อนน่าจะปิดก่อนแล้วก็พอน้ำขึ้นแล้วก็ค่อย เปิดวาล์ว แล้วก็ให้ดูด น้ำไปเรื่อยๆครับ นะครับ ดูดน้ำไปเรื่อยผสมกับปุ๋ยไปในตัว ก็ไม่ต้อง ใช้หวานใช้อะไรครับก็คือได้กินหมดทุกวันครับปุ๋ย ครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ เราก็มาเจอแล้วว่าการปลูกแรกๆก็ต้องใช้ ตัวนี้รองก้นหลุม แล้วก็ ทำให้พืชแข็งแรง เติบโตไปในตัวเป็นดิน เป็นโดโลไมต์นะครับ โอเคครับอย่าลืมติดตาม คลิปวิดีโอต่อไป เจอ สาระความรู้อะไรดีๆแล้วก็มาบอก ท่านกันครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ